ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ตลาดกินซ่ารังสิตครับผม ที่เหลือบ่รอดครับ มีรอดมาสองคัน มีรถไฟกับรถโสมครับ ที่เหลือติดเวลาครับ ให้จอดก่อน เพราะว่ากว่าเราที่เก็บแล้วพุ่นก็ตีสี่กว่าเนาะแล่นมาบ่ทันเวลาครับ แต่ จี พี เอส ก็ให้แล่นตั้งเกือบสองชั่วโมงเนาะก็เลยบอกให้หาหม้องจอดก่อนสามโมงจั่งเข้ามา แนวกินหลายคัก ก็มาฮอดเร็วได้ก็บ่มีผลหรอกครับ เพราะว่า อ่า คนที่ที่มา ไอ้ บอกสถานที่ตั้งนั่น เพิ่นเข้างานสามโมงเช้าครับ ก็ต้องรอเพิ่นจนกว่าที่พู้นล่ะ ฮอดสามโมงพู้นล่ะ เพราะตอนนี้ตลาดก็บ่ได้เปิด บ่ทันได้เปิดเนาะ กว่าผู้จัดการกว่าหยังเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดก็สามโมงเช้าว่าซั้น ทาง รอปอภอเพิ่นเข้ามาแจ้งได้นะครับ อยากตั้งแต่เช้าได้ก็บ่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่าเรามาสามสี่เที่ยนี่ก็หันบ่ค่อยตรงกันจักเที่ย มีสองเที่ยหลังนี่แหละหันตรงครับ ต้องรอเพิ่นมาฟันธงก่อนว่าให้หันไปทิศทางนี้ครับก็ต้องรอทีมงานเราคือเก่าครับ <laughs> อยากตั้งได้ก็ต้องรอทีมงาน ถึงทีมงานมาครบก็ต้องรอคนมาบอกสามโมงคือเก่า สรุปแล้วมีค่าเท่ากันครับ ตอนนี้มีแต่กินข้าวแยกย้ายกันพักผ่อน ห่วยหุ่มซีกหยังกันนั่นน่ะ คือบ่ซื้อ
ไม่นะไม่น้อยน้อย
แซ่บก็ซื้อซั่นหวะ
มันมีปะปีอยู่นี่ผมค้นได้เลย มีปะปี
เอ้ากับ กับเพิ่นบ่มีกับ
ปีเขาก็ซื้อไว้อยู่
เพิ่นบ่แล้วเพิ่นบ่มีกะปิเลย
มันมี
เอ้าก็ไปซื้ออยู่เซเว่นเนี่ยเขาก็ได้ด้วยกะปิในเซเว่นมีบ่
เอาไปอยู่ไก่แท้เลยเนี่ย
เอาถามเพิ่นยังไงเนี่ยน้ำน้ำพริกกะปิอะ
มันมีอยู่น้ำพริกกะปิ
เอาน้ำพริกตาด้านแทนกันเลยด้วยลุง น้ำพริกตาด้านแม่
บ่บ่บ่เอาพริกกะปิไหม
ลาบนี่ตลาดนี่ลาบ
โอ้หลายอย่างเลย แมงดาก็เอารถเบียงนาเดี๋ยว ซื้อรถ ให้เอาตังค์
นี่แกงหูใครล่ะ
โอนโอนได้บ่
นี่ดี
ให้โอนได้บ่
ได้ครับ
โอเค
โอนได้สแกนได้ค่ะ
อ่าเรียกเรียกเอาเลยเรียกเอาเลยตะแกนได้บ่ต้องย้
เอาซื้อน้ำไม่แล้ว
ำสองถุงก็เอา
อันนี้ยี่สิบบาทครับ
ไอ้แม่
ถุงละทำไมจ้ะ
ไอ้หมักไอ้หมัก เก็บ จอมกุ้งวะ มักบ่ จังหวะ
อันนี้เออ อันนี้โอ๊ย อันนี้ถุงละทำไมจ้ะ
สี่สิบบาทจ้าลาบไก่
อันนี้ถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
เองใช่ไหม
อันนี้ถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
สี่สิบค่ะเป็น
บ่
ได้สามสิบเดียวสิบบาท
ถุง ถุงเท่านี้แหละถ้าได้ถ้าอยากได้ถุงใหญ่ก็ดีเลย
คนแก้วมาเอ้ยผมคนแก้วมา
บักเขียเด้อเอาบ่
เกี่ยวกับปีนี่นะ
อันนี้
จอมกุ้งดิ
อืม บักเขีย เอาบ่
ยากินกับหยัง
เอ้า ก็เจ้าคนเนี่ยอันแจ้วอัน อันเออคนพี่กะปิก็ที่ กินบักเขียก็ที่บ่ได้อยู่เลย
คนมาหาคนคนจะชิม คนแก้วไหม
ไอ้ว่านั้นยังเนี่ยตลาดอยู่ฟังทั้งหมดน่ะอยู่ซื้อบ่กะปิอ่ะ
ผมเป็นแต่เจียวปลาแดก
เนี่ย
อย่าก็เสียปลาร้าบองเขาได้ไหมพี่ปลาร้าบองเขาก็มีด้วย
โอ้ใครเนี่ยรอด ฮะ
นี่ไงข้าว
อยากกินกะปิ
มันไม่มีหรอกที่เนี่ย
เอาหาเนี่ยตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ไหม
ซื้อแบบกี่มาแก้ว
ครับเซเว่นบ่มีหรือติว่ากะปิอะฮะเซเว่นบ่มีหรือติว่ากะปิอะกะปิเซเว่นบ่มีหรือติ
เคยซื้อ
โอ้ใช่เอ้ยมาทางคลองอีพ่อกูเว้ย
ตอนแรกเขาจะมาห้าโค้งแบบ
เหี่ยวเก็บหยอด
เวลา
รถติดหลายเนาะ
เวลามันยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้นเรื่อยๆเอาแต่ตอนแรกมันมันสามสิบสี่นาทีมันขึ้นไปสามสิบแปดขึ้นไปสี่สิบอ้าวลงมาอยู่กลางนี่นะ
เออสามโมงเขาจังอีมาบอกมองไงนั่นมองตั้งกินข้าวพักผ่อนนอนผ่อนได้เลยอู้ผักบุ้งก็ผัดบุ้งแต่แซ่บใช่ปะผัดผักบุ้งวะไฟแดงผัดจากเขาน่ะ
ให้เพิ่นไล่เงินน่ะพอแล้วพอแล้ว
ฮะผัดผักบุ้งวะ
เบิ่ง
ผัดบ่
ฮะ
ผัดผักบุ้งวะ
อยู่นนนาราย
อุ้ย
นี่โอ้อันนี้มัน
ก็เจ็บมาแข็งเลยพี่มาไก่เขา
โอ้ซื้อวันนี้เอาอีกินบ่นั่นน่ะ
ไอ้เกมมาพี่อ่ะบ่ได้ซื้อดอกลูกพี่เราซื้ออีเลียนเบิ่งอีเบิ่งอีกเนี่ยน้องไม่
ผัดบ่ ผัดบ่ อยู่ไกลย่าได้ออกตักโอ
ไปยืนอ้ยู่บักไก่เนาะ
ย มาเรียกคือซื้อพอเออมาเรียกซอยกัน
กันบ่เอาก็บ่เอาเด้
นี่ดินี่ดิส่งประตูให้ดิ
นั่นล่ะผมจับผมขึ้นมาเบิ่งอยู่เมื่อกี้เอาบ่
เอาเอาข้าวท่านว่าแต่อยากกินก็กินท่านว่าโอ้ตาย
เงินเส้นกับมือละพันหาสองพัน
โอ้
อันนี้มันแก้วอย่าง
แมงดาเอาเอาไหมถุงนึง
ขายประมาณบ่ายสอง
เร็วเร็วเร็วเอาผัดผักบุ้งเหรอมีพริกสดบ่อยู่ขวา
บ่มี
เนาะเออเออเอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับหาแนวกินก่อนบัดเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ